อีกสิบนาทีแล้วค่อยกินยา
แต่ว่าฉัน
ต้องกินยาอีกมื้อยังไม่หายดี
ข้าวต้มอร่อยดีนะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ทำอาหารบ่อยเหรอ
บอย คนโสดก็อย่างเงี้ย ต้องดูแลตัวเอง
ถามจริง ไม่มีแฟนเหรอ
มีแต่ถูกทิ้ง
นานยังอะ
ไม่นาน
แผลสดเหรอ
ไม่สด เป็นแผลเป็นแล้ว
หายเร็วจัง ทำไงอะบอกบ้างดิ
ทำไมต้องการคำแนะนำวิธีเยียวยาหัวใจด้วย
นายเคยบอกว่าฉันนิสัยไม่ดีมันไม่ดีมากไหมอะ
ก็ประมาณนึงนะ
และอย่างฉันเนี่ยจะมีคนมารักจริงได้บ้างไหม
ถามทำไม
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งส่งรูปเขานอนกับพี่เทวันมาให้ฉันฉันเชื่อว่าที่พี่เทวันคบกับฉันเนี่ยคงเป็นเพราะว่าเขาต้องการอย่างอื่นแต่ว่าเขาไม่ได้รักฉันจริงๆเลยอะจริงปะฉันก็เลยเลิกกับเขา
แค่รูปรูปเดียวทำให้คุณเลิกกับคุณเทวันเลยเหรอ
ฉันเคยผิดหวังกับคนรักกับความไม่ซื่อสัตย์มันเป็นสิ่งเดียวที่ฉันรับไม่ได้เห็นสวยๆน่ารักน่ารักอย่างนี้เนี่ยก็ผิดหวังเรื่องความรักนะน่าเศร้าปะ
ก็คุณเป็นคนช่างเลือกไง
หรือไม่มีใครให้เลือกมากกว่าเพราะว่าไม่มีใครรับนิสัยฉันได้จะมีก็แค่พี่เทวันเท่านั้นแหละที่รับฉันที่เป็นฉันได้จริงๆแต่สุดท้ายเขาก็หลอกฉัน
คุณอย่าเพิ่งผิดหวังกับความรักนะ ก่อนอื่นเลยผมว่า คุณรักตัวเองให้เป็นก่อนแล้วค่อยไปรักคนอื่น ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเองเป็นนะ คุณจะได้ความรักที่จริงใจตอบแทนกลับมา
ฉัน คงไม่กล้ามีความรักครั้งใหม่แล้วแหละ
จะเป็นคนดูแลเมื่อเธอล้ม จะเป็นลมโอบเธอเมื่อร้อนใจ กี่ปัญหา มากมายเพียงใด เรามีกันไม่แพ้ ต่อไปนี้สัญญา จะเกิดอะไรกับเธอแล้วแต่ คนคนนี้ไม่มีวันจะหายไป
บัคกะบูอินเตอร์